สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เรื่องประโยชน์ของดวงอาทิตย์ ก่อนที่เด็กๆจะไปเข้าสู่เนื้อหา เดี๋ยวเราไปลับสมองกันก่อนเลยนะคะ ลับสมอง ลับสมองของเราจะมีทั้งหมด 3 ข้อนะคะเด็กๆ เด็กๆเตรียมดินสอ สมุด เขียนเลข 1 เลข 2 เลข 3 ให้เรียบร้อย แล้วลงมือทำกันเลยค่ะ ลับสมองข้อที่ 1 นักเรียนสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้ในเวลาใดกอไก่ กลางวัน ขอไข่ กลางคืน ขอควาย ตอนเที่ยง นักเรียนสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้ในเวลาใดกอไก่ กลางวัน ขอไข่ กลางคืน คอควาย ตอนเที่ยง เด็กๆเลือกข้อไหนกันดีคะ เขียนลงไปเลย ลับสมองข้อที่ 2 นักเรียนสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ในเวลาใดกอไก่ กลางวัน ขอไข่ กลางคืน คอควาย ตอนบ่าย นักเรียนสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ในเวลาใดกอไก่ กลางวัน ขอไข่ กลางคืน คอควาย ตอนบ่าย เด็กๆเลือกข้อที่ถูกต้องได้เลยนะคะ ลับสมองข้อที่ 3 นักเรียนสามารถมองเห็นสิ่งใดได้ในเวลากลางวันกอไก่ ก้อนเมฆ ขอไข่ ดวงดาว คอควาย ดวงจันทร์ นักเรียนสามารถมองเห็นสิ่งใดได้ในเวลากลางวันกอไก่ ก้อนเมฆ ขอไข่ ดวงดาว คอควาย ดวงจันทร์ เอ๊ะ เด็กๆสามารถมองเห็นอะไรได้ในเวลากลางวันคะ เลือกลงไปเลยนะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ตอบข้อกอไก่นั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ตอบข้อขอไข่ และข้อที่ 3 ตอบข้อกอไก่นั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำลับสมองเสร็จแล้ว ต่อไป teacher จะพาเด็กๆเข้าสู่เนื้อหาประโยชน์ของดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ ประโยชน์ของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ให้ประโยชน์แก่สิ่งมีชีวิตมากมายดังนี้นะคะเด็กๆ 1. ให้พลังงานความร้อน ให้แสงสว่างแก่โลก 2. แสงแดดช่วยในการสังเคราะห์แสงของพืช 3. แสงแดดช่วยฆ่าเชื้อโรคนั่นเองค่ะเด็กๆ 4. แสงแดดช่วยในการถนอมอาหาร 5. แสงจากดวงอาทิตย์สามารถนำมาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้ 6. ดวงอาทิตย์ช่วยให้เรารู้ทิศทางต่างๆนั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆรู้จักประโยชน์ของดวงอาทิตย์แล้ว teacher ก็มีการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆให้เด็กๆได้รับชม เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้ว ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักกับความสำคัญของดวงอาทิตย์กันไปแล้ว น้องๆยังจำกันได้ไหมเอ่ย เรามาทบทวนกันสักหน่อยดีกว่าครับ ดวงอาทิตย์ช่วยให้แสงสว่างแก่โลก ซึ่งแสงจากดวงอาทิตย์ช่วยในการมองเห็น ทำให้เกิดกลางวัน กลางคืน ทำให้เกิดฤดูกาล และมีประโยชน์ต่อพืชในการสังเคราะห์ด้วยแสง เพื่อสร้างอาหารให้กับพืช เมื่อพืชเจริญเติบโตแล้วก็จะกลายเป็นอาหารของคนและสัตว์ นอกจากนี้ความร้อนจากดวงอาทิตย์ก็ช่วยให้ความอบอุ่นแก่สิ่งมีชีวิตบนโลก ช่วยฆ่าเชื้อโรค และใช้ในการถนอมอาหาร ยิ่งไปกว่านั้น แสงจากดวงอาทิตย์ยังใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้อีกด้วยครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราได้ทบทวนและเรียนเรื่องความสำคัญของดวงอาทิตย์กันไปแล้ว เรามาดูกันนะครับ ว่าพลังงานความร้อนและพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์นั้นให้ประโยชน์อะไรแก่เราบ้าง เรามาเริ่มกันที่พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์กันก่อนเลยครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ซึ่งเป็นวันหยุดของพลอย หลังจากที่พลอยทำการบ้านเสร็จ ในช่วงสาย พลอยจึงเดินออกมาหน้าบ้าน เมื่อพลอยเห็นผ้าที่แม่ตากอยู่หน้าบ้าน จึงเกิดความสงสัยและเดินเข้าไปถามแม่ทันที
แม่คะ ทำไมแม่ต้องเอาผ้าที่ซักแล้วไปตากไว้กลางแดดด้วยล่ะคะ ก็เพราะว่าการนำผ้าไปตากแดด จะช่วยทำให้ผ้าของเราแห้งเร็ว อีกทั้งยังเป็นการฆ่าเชื้อโรคด้วยนะลูก เป็นประโยชน์ของพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ยังไงล่ะจ๊ะ เอ๊ะถ้าอย่างนั้นนอกจากการตากผ้าแล้ว ความร้อนจากดวงอาทิตย์ยังมีประโยชน์อย่างอื่นอีกไหมคะ มีสิจ๊ะลูก ลูกเห็นกล้วยที่ตากไว้ด้านข้างไหม เห็นค่ะ แต่กล้วยนั้นใกล้จะสุกแล้วไม่ใช่หรอคะ แม่เอาไปตากแดดทำไมคะ ก็แม่กลัวว่ากล้วยจะสุกหมดแล้ว เราสามคนพ่อแม่ลูกทานกันไม่ทัน แม่จึงนำไปตากแดดเพื่อถนอมอาหารยังไงล่ะลูก ทำให้ได้กล้วยตากที่เก็บไว้กินได้นานขึ้นยังไงล่ะจ๊ะ แล้วถ้าเรานำปลามาตากจะเป็นการถนอมอาหารด้วยไหมคะแม่ เป็นสิจ๊ะลูก อย่างปลาสลิดทอด ปลาช่อนทอดที่ลูกชอบทานยังไงล่ะจ๊ะ แล้วก็ยังมีปลาหมึกตากแห้งที่แม่ใส่ในแกงจืดด้วยนะ นอกจากนี้แสงแดดก็ทำให้เราอบอุ่นด้วยใช่ไหมคะ ใช่จ้ะลูก ไม่ใช่แค่ให้ความอบอุ่นอย่างเดียวนะ ในช่วงเช้าแสงแดดอ่อนๆ จะทำให้ลูกได้รับวิตามินดีอีกด้วยจ้ะ พลอยเข้าใจแล้วค่ะ ว่าทำไมคุณครูถึงให้เด็กๆออกมาออกกำลังกายในตอนเช้า ก็เพราะแสงแดดมีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง
คุยอะไรกันเหรอจ๊ะแม่ลูก
อ๋อ เรากำลังคุยเรื่องประโยชน์ของดวงอาทิตย์อยู่ค่ะพ่อ
ถ้างั้นก็ดีเลย พ่อจะพาพลอยไปดูสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของพ่อ
อะไรล่ะคะพ่อ
นี่ไงจ๊ะ เครื่องมือทำน้ำร้อนพลังงานแสงอาทิตย์ เอาไว้ให้พลอยได้อาบน้ำอุ่นเวลาที่ลูกบ่นว่าหนาวไงล่ะจ๊ะ และเนี่ยก็เป็นเครื่องกลั่นน้ำพลังแสงอาทิตย์ พ่อจะนำน้ำกลั่นที่ได้นี้ไปใส่แบตเตอรี่รถยนต์ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ของพ่อ
นั่นอะไรคะพ่อ
อ้อ พ่อลืมบอกไป นั่นน่ะคือเตาพลังงานแสงอาทิตย์ เอาไว้ใช้รวมแสงจากดวงอาทิตย์ ส่งผ่านความร้อนมายังภาชนะ ทำให้อาหารสุก
แล้วเครื่องมือต่างๆของพ่อมันดียังไงล่ะคะ
ก็เครื่องมือต่างๆเหล่านี้จะช่วยประหยัดค่าไฟฟ้า เพราะเครื่องมือเหล่านี้ช่วยรวมและสะสมความร้อนจากดวงอาทิตย์ และนำมาใช้ประโยชน์ตามความต้องการได้
แผงโซลาร์เซลล์คืออะไรคะพ่อ
แผงโซลาร์เซลล์เราจะเรียกอีกอย่างว่าเซลล์สุริยะ มีหน้าที่เปลี่ยนพลังงานความร้อนให้เป็นพลังงานไฟฟ้าจ้ะลูก ตอนนี้บ้านเรามีแผงโซลาร์เซลล์แล้ว อีกหน่อยบ้านของเราคงจะประหยัดค่าไฟฟ้าได้อีกเยอะเลย เพราะเราได้ใช้ประโยชน์จากพลังงานแสงอาทิตย์ยังไงล่ะจ๊ะ
แล้วประหยัดได้ยังไงล่ะคะ
ประหยัดเพราะพลังงานแสงอาทิตย์ได้มาฟรีจากธรรมชาติ แล้วนำมาใช้ได้สะดวกที่สุด เพราะเป็นพลังงานไฟฟ้าที่ได้มาโดยตรง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ กับการรับชมวิดีโอ การทดลองวิทยาศาสตร์เมื่อสักครู่ เด็กๆจึงสามารถสรุปประโยชน์ของดวงอาทิตย์ได้ว่า 1. ดวงอาทิตย์ให้พลังงานความร้อนให้แสงสว่างแก่โลก 2. แสงแดดช่วยในการสังเคราะห์แสงของพืช 3. แสงแดดช่วยฆ่าเชื้อโรค 4. แสงแดดช่วยในการถนอมอาหาร 5. แสงจากดวงอาทิตย์สามารถนำมาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้ 6. ดวงอาทิตย์ช่วยให้รู้ทิศทางต่างๆนั่นเองค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆรู้และเข้าใจในเนื้อหาเรื่องประโยชน์ของดวงอาทิตย์ teacher ก็มีแบบฝึกหัดมาลองให้เด็กๆได้ทำกันดูนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่ 1 รูปใดคือประโยชน์ของดวงอาทิตย์ รูปใดคือประโยชน์ของดวงอาทิตย์ รูปที่ 1 น้ำตกนั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนรูปที่ 2 ฆ่าเชื้อไวรัสค่ะ เด็กๆเลือกข้อไหนกันดีคะ เก่งมากเลยค่ะ รูปที่ 2 นั่นเอง ก็คือแสงของดวงอาทิตย์ช่วยฆ่าเชื้อไวรัสนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่ 2 รูปใดคือประโยชน์ของดวงอาทิตย์ รูปใดคือประโยชน์ของดวงอาทิตย์ รูปที่ 1 ผลิตไฟฟ้า รูปที่ 2 ขวดแก้ว เด็กๆเลือกรูปไหนกันดีคะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ประโยชน์ของดวงอาทิตย์ก็คือช่วยผลิตไฟฟ้านั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่ 3 รูปใดคือประโยชน์ของดวงอาทิตย์ รูปใดคือประโยชน์ของดวงอาทิตย์ รูปที่ 1 บิดงอได้ รูปที่ 2 ถนอมอาหาร เด็กๆคิดว่าเป็นรูปไหนดีคะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ประโยชน์ของดวงอาทิตย์ก็คือช่วยถนอมอาหารนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ teacher ก็ขอฝากเด็กๆให้ทบทวนเรื่องประโยชน์ของดวงอาทิตย์ด้วยนะคะ และเด็กๆอย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ